กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับพี่น้องครับ รายการคุยและข่าว ออกอากาศทาง YouTube ช่องตามติดชีวิตอีสาน โดยกับผม ทิดแดงคนไข้นะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนำเอาข้อมูลแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจต่างๆ จากหลายสำนักหลายอาจารย์ หลายแหล่งข้อมูลนะครับเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมาเนาะ ก็เอามาฝากตอนเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นซึ่งกัน และกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันรอบนี้ 20:09 น.พี่น้อง ของวันที่ 10 มกราคม 2569 เป็นบรรยากาศของการไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อสดๆได้ตอนนี้เนาะ นะครับ ก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่กันตอนนี้ก็50ท่านแล้วล่ะ นะครับฝากพี่น้องซอยกดแชร์กดไลค์ กดติดตามช่องให้ทิดแดงนำในเด้อนะครับเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นเพิ่มการมองเห็นให้ท่านอื่นเพิ่นได้เห็นทิดแดงนะครับเพิ่นได้เห็น ข้อมูลในไลฟ์สดที่นี้ขึ้นหลายคนกว่าเก่าเนาะ นะครับโดนแล้วบ่ได้ไลฟ์สดพี่น้องลอง ไลฟ์สด เว้าจาถามข่าวถามข่าวกับพี่น้องแบบ โต้ตอบกันสองทางจังซี่แหมนะครับเสน่ห์ของการไลฟ์สดมันก็คือนี่ล่ะนะครับมันได้คุยกันสองทางเนาะมันสิเป็น คนละบรรยากาศกับการ ตอบคอมเมนต์นะครับพี่น้องครับ สิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทางของอาจารย์เซียนอำเภอเพ็ญนะครับในไลฟ์สดนี้เนาะ ของพ่อสีเกตพี่น้องผมนะครับพ่อสีเกตเพิ่นแบ่งปันมาตั้งแต่ เมื่อคืนนี้นะครับและก็ของอาจารย์เจตนำนะครับพี่น้องครับ เป็นการทำนายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ได้หยังกินแลงน้อพี่น้องผมนะครับ เอา มาหอดใหม่ๆเสพี่น้องเบิ่งข้อมูลแนวทางของ ใช่ละ เอาของพ่อสีเกตเนาะนะครับพ่อสีเกตชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือชุดเต็มของเพิ่นนะครับตัวเลขก็สิหลายจักหน่อยเนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้ตัด ยังบ่ทันได้เน้นนะครับมี01 02 03 07 08 60 63 64 65 66 67 70 73 74 75 76 77 16 17มี16นำพี่น้องนะครับ มี60พร้อม27 36 37 46 47 56 57 97 96ก็90นะครับนี่คือชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นสิว่าเอามาคือหลายแต่ที่แดงชุดเต็มพี่น้องครับบ่ทันได้ตัดออกเนาะ นะครับ เพิ่นมีชุด ตัดและก็มีชุดเน้นให้พร้อมพี่น้องผมนะครับเน้นลงก็สิน้อยลงจนกระทั่งว่าเหลือชุดฟันพุ่นล่ะครับชุดฟันงวดนี้พอเพิ่นฟันให้2หางเด้อ นะครับ2หางนี้พี่น้องก็สิ เห็นแล้วเพิ่นสิโอ้ยง่ายๆตัวนี้เพิ่นสิว่าดีเนาะนะครับเอา ชุดเต็มของพ่อเพิ่น ขอบพระคุณหลายๆนะครับพี่น้องอยู่ร่วมกันตอนนี้52ท่านเนาะนะครับ ไอทิศเพิ่งเข้ามาจ้าว่าซั่นขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ อ้าวจบแล้วติว่าซั่นบ่ครับ ที่แดงเพิ่งสิขึ้นนะครับ ไล่ได้จักนาทีบุตอนนี้ก็ได้เด้เพิ่งสิขึ้นคือกัน และก็ถัดมาเป็นชุดที่เพิ่นเน้นให้พี่น้องผมนะครับเป็นชุดตัดเนาะ ตัดลงจากชุดเต็มเมื่อตะกี้นี่ละพี่น้อง ก็สิเหลือ02 07 60 64 66 67 70 74แล้วก็77พี่น้องผม นะครับมี60นำเด้อนะครับพี่น้องครับ6006นี่ เลขตัวเก่าในงวดที่ผ่านมาเด้ เอาบ่ว่าเก่าว่าใหม่ก็มีโอกาสมาได้ซ้ำๆกันเบิดนั่นล่ะพี่น้อง กันขึ้นมักก็อย่าจงเด้อนะครับจวดจัด ฟาดบึ้มเลาะหาลอตเตอรี่โลดนะครับ อันนี้ก็คือ ชุดตัดบัดทีนี้มาเบิ่งชุดเน้นเพิ่นบัดทีนี้นะครับ ชุดเน้นนี่ก็ตัดออกมาจากชุดตัดเมื่อตะกี้นี่แหละพี่น้องผมเนาะ นี่คือชุดเน้นเพิ่นพี่น้องครับ66 67 70 74และก็77พี่น้องนะครับ66 67 70 74กับ77เด้อนะครับ ชุดตัดของพ่อสีเกต นะครับ จุดเน้นแล้วมาเบิ่งชุดที่เพิ่นฟันให้บัดนี้ เพิ่นฟันให้แข็งๆพี่น้องครับสองหาง สองหางจาก ชุดเน้นเมื่อตะกี้นี่แหละพี่น้องครับอันนี้คือชุดฟันเด้อนะครับ ตัวเลขที่เพิ่นฟันให้พี่น้องผม เนี่ยพี่น้องครับ66กับ77นะครับเพิ่นฟันให้66กับ77เด้ คันแนวนี้ก็พิจารณาง่ายเนาะพี่น้องเนาะนะครับมันบ่ได้กลับ เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ เป็นเลขเป่านะครับพอเพิ่นเอิ้นเนาะ ภาษาอีสานภาษา นี่เฮาเอิ้นเลขเป่านะครับเลขเป่าเลขเบิ้ลจังซี่ล่ะ ครับ66กับ77เด้อ ก็ คันบ่ได้กลับอย่างดีก็สิได้กันเนาะบางคนก็สิกันเลข6เป็นเลข9กัน99กัน11อหย่างประมาณจังซี่ล่ะเพราะว่า7กับ1นี่เป็นเลขแทนกัน6กับ9นี่ก็เป็นเลขแทนกัน ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ พอเพิ่นมีชุด3ตัวให้พร้อมนะครับ ชุด3ตัว3หางของพ่อสีเกต เนี่ยครับ370 377และก็066พี่น้องนะครับ370 377กับ066เด้อนะครับ อันนี้คือข้อมูลแนวทางของพ่อสีเกตพี่น้องผม ขอบพระคุณเด้อนะครับพี่น้องอยู่นำกันตอนนี้72ท่านเนาะนะครับ บัดที่นี่ พาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของ เอาอาจารย์เจตซะก่อนเนาะนะครับ ข้อมูลของอาจารย์เจตพี่น้องครับเลขใหญ่เลขไทยเด้อเนี่ย เด่น7กับ8นะครับอาจารย์เพิ่นแบ่งปันมาตั้งแต่พุ่นละหลังปีใหม่พุ่นเนาะ ที่แดงเพิ่นเพิ่งสิได้หยิบมาสู่เบิ่งนะครับพี่น้อง เด่น7กับ8นะครับเพิ่นจับ คู่2ตัว6 7 6 3 6 0 2 7 2 3 2 0 8 7 8 3 8 0 0 7 0 3และกะ00เด้อนะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์เจตพี่น้องครับ โอเคเสียงออกอยู่ เอาบัดที่นี้มาเบิ่งข้อมูลของอาจารย์เซียนอำเภอเพ็ญนะครับ เพิ่นแบ่งปันมาตั้งแต่มื้อก่อนนี้เอาเลขดับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เลขดับของอาจารย์เซียนอำเภอเพ็ญเนี่ย หลายหางพี่น้องแต่ว่าเอาอยู่เด้นะครับเพิ่นดับอยู่ว่าซั่นต่อไป สำหรับงวดนี้นะครับพี่น้องผู้มีความสนใจก็แคปไว้เด้อนะครับ มี12 28 34 40 56 62 78 84 43 90 86 11 46 71 59 53 51 57 02 08 04 00 31 66 โอ้66ติดดับอาจารย์เส้นอำเภอเพ็ญ91 83 26ก็38นะครับ เอาอันนี้ดับตามสูตรของไผ่ของเพิ่นเด้อพี่น้องครับ คันบังเอิญว่าไปตรงกับ เลขเด่นของผู้ใดนี่ก็ต้องกราบประทานอภัยหลายๆเด้นะครับ โอ้ <laughs> ยที่แดงก็บ่ได้เบิ่งแต่ละเนาะนะครับ ลืมเข้าสิได้จับเลขมาใส่คลิปเดียวกันก็ได้โอ้ยเนาะ เอานะครับดับไผดับเพิ่นเด้อ นะครับเป็นคือว่านั่นแหละนะครับ สูตรไผสูตรเพิ่นเนาะ อันนี้คือดับของอาจารย์เซียนอำเภอเพ็ญพี่น้องผมนะครับ มาเบิ่งตัวเด่นเพิ่นบัดทีนี้นะครับ เพิ่นให้ตัวเด่นข้างบน0กับ7พี่น้องครับเด่นเพิ่นเด้อ0กับ7นะครับเพิ่นจับให้4คู่เนาะ06 09 16ก็19พี่น้องครับ06 09 16ก็19 17มกราคม69พี่น้องสังเกตว่ามีทั้ง06มีทั้ง16นะครับเนี่ยอยู่ในข้างบนของอาจารย์เซียนอำเภอเพ็ญ ครับ06 09 16 19นะครับเลขตัวเก่าพี่น้องครับเพิ่นจัดมาไว้เป็นข้างบนสำหรับงวดนี้ นะครับ17มกราคมพี่น้องผม และกา ถัดมานี่เป็นเด่นข้างล่างเพิ่นนะครับพี่น้องครับ เด่นข้างล่างเพิ่นนี่ให้เป็นหากับ1เด้อนะครับ ให้เป็นเด่นหากับ1นะครับพี่น้องครับ เพิ่นจับคู่หา4จากหันกับเป็นเลขเบิ้ลนี่พี่น้องมี22 55 44 77 88 99นะครับพี่น้องครับ ก็สิบ่มี00เนาะ โอ้แม่นอีหลี00ก็11ก็66เนาะติดดับ เบิ่นเด้เบิ่นติดดับนี่ อาจารย์เพิ่นให้เป็น5กับ1เด่นนี่ก็แสดงว่า เพิ่นบ่น่าสิมานำกันเนาะตามสูตรของเพิ่นเด้นะครับสูตรไผสูตรเพิ่นพี่น้องครับ อันนี้ก็คือข้อมูลแนวทางของ อาจารย์เซียนอำเภอเพ็ญเด้อนะครับพี่น้องก็ พิจารณาเบิ่งกันละกันเนาะนะครับ แคปไว้แล้วจังเอาไปเทียบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ล่ะแต่ว่าดับเพิ่นนั่นเอาอยู่เด้ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะครับพี่น้องอยู่ร่วมกัน72ท่านเนาะนะครับคุณโจนะครับสวัสดีครับ ที่แดงเหลื่อมตาเนี่ย งวดนี้บ่มีเป่าว่าซั่นเพิ่นว่าครับผมนะครับตามสูตรเนาะสูตรไผสูตรเพิ่นนะครับพี่น้องครับ เอาครบถ้วนกระบวนความที่แดงขออนุญาตลงหันลงเวทีเด้อบัดเนี่ย ย้ำว่าเป็นการ ทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ